สวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้องแฟนคลับ KIMOJI Channel ทุกท่าน แล้วก็สวัสดีแฟนคลับหนังกลางแปลงทุกท่านนะครับ ช่วงนี้ การติดตั้งอุปกรณ์ก็ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับนันทวันหน่วย D559 บรรยากาศในตอนนี้ ดีมากครับท้องฟ้าเปิด ก็อยู่ในช่วง รอเทสเสียงนะครับ 6 โมงเย็น ตอนนี้แฟนคลับ มานั่งรอมานั่งให้กำลังใจกัน เยอะแยะเลยนะครับวันนี้ทั้งพ่อค้าแม่ค้าก็มาขายของ กันเยอะด้วยครับ และนี่ก็อีกหน่วยหนึ่งครับ อังเปาภาพยนตร์ ปะทะนันทวันในคืนนี้ หน่วยอังเปาก็ เมื่อสักครู่ก็เทสเสียงไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ติดตั้งอุปกรณ์ก็ เสร็จเรียบร้อยแล้วเหมือนกัน เรามาเดินดูร้านค้าครับมีอะไรขายบ้างนะครับวันนี้ ขนมโตเกียวไส้หวานเค็ม ขายหมดเกลี้ยงเลยนะครับ
เกลี้ยงเลย
<laughs> ขายดีมากเลย
ขายหมดเลย
<laughs>
ไปแล้ว
ทางนั้นก็เป็น ร้านค้าขาย ไส้กรอกส้มตำนะครับน้ำ ไส้กรอกอีสาน แซ่บหลาย <laughs>
แอดช่องอะไรแอด
KIMOJI Channel ครับ
อ๋อติดตามอยู่
ครับขอบคุณมากนะครับ
ยังไงตังเจ้า
สวัสดีครับผม
10จ้า
เพิ่งกลับมาเนี่ย <laughs> เพิ่งมา
เอาพี่มานานแล้ว
อ๋อ
เอาสักรอบปะ เดี๋ยวพี่
ขออีกรอบหนึ่ง เพิ่งลงไป หนึ่งคลิปเอง
พี่ยังไม่ลงสักคลิปหรอกเพราะว่าพี่มา
ไก่ป๊อป เฟรนช์ฟรายนะครับ น่าทานมากเลย ลูกชิ้นทอด แซ่บๆจังงันจังงัน
ร้านนี้อร่อยค่ะ
<laughs> เดี๋ยวมาอุดหนุน
จ้า
กล้วยทอด ภาษาบ้านๆผมก็เจ ทอด อร่อยครับ อร่อย เป็นบรรยากาศรอบๆภายในวัดนะครับตอนนี้ ร้านขายมะพร้าว มะพร้าวปั่นนมสด โอ้โห ของกินเยอะมากเลยครับ FC มาไม่ต้องห่วงนะครับ ว่าจะอด
ว่าจะอดในกลางวัน
<laughs> ของกินเยอะแยะเลย <laughs> ขนมหวาน ใบเตยฝอยทอง ใบเตยฝอยเขียว ขนมปังฝอยทอง โอ้โห น่าทานมากเลย สีสันสวย แล้วก็อุปกรณ์ของเด็กเล่นนะครับ สมัยเด็กๆชอบมากเลย แตงโม ครับนี่คือ หลวงพ่อครับ ใครอยากปรารถนาอยากได้อะไรก็มาขอที่หลวงพ่อได้นะครับ แต่ถ้าได้แล้วท่านต้องมาแก้บนนะครับ หลวงพ่อชอบดู หนังมากๆนะครับ พี่น้อง
คุยนอนเนียง สไร ประปนบางเอ้ย
นี่ก็เพื่อนร่วมอาชีพครับ พี่น้องยูทูบเบอร์ของเรา
ก็ให้นำบัตรเขาแต่นำบัตรมันหมด
ในนามปากกาของท่าน
แฟนคลับก็มารอตั้งแต่
ได้ให้ไว้แค่ร้านขายลูกชิ้น
อาจารย์
บ่าย 2 โมงนะครับ <laughs> มานั่งให้กำลังใจ
ให้คนขายปลาต้องโก สบายจีน้อยที่เขาขายอยู่สบายจี
จำเนียง
แต่ว่ายังไม่มี
ระ
ยังไม่มี
สวัสดีครับ
ใครเป็นเจ้า
สวัสดีครับผม
เขาบอกว่า
<laughs>
คงจะได้
สวัสดี
ช่องไหนครับ
กระสังซาวี2นะครับฝากติดตามก็ด้วยครับ
กระสังซาวี 2ครับฝากติดตามด้วยนะครับ
ครับ ช่างกระสังซาวี2
เขารู้จักดัง
นี่ก็เป็นช่อง
เกิดโดย
อาจารย์วินัยสุทธิ
บ้านถ้าบอก
ส่วนอันนี้เป็น
ร่วมกับ
ของแม่พึ่ง
มันจี
เมน้ำพึ่ง
108ไลค์
108
เร็วสีรุ่งเกียบอง
เลยแต่มันก็เป็น 109
<laughs>
มันเกียเวียโต
ไลค์ 108เลยอะไรก็ไลค์หมด <laughs>
108
เข้ามันได้ดัน เนียงก็ลืมกล่าวหาแอบตุ
ครับ
ช่อง
ยดอสไร
โอ้อังเปาตอนนี้ก็เทสเสียงอยู่นะครับพี่น้อง
ราประพลบางเฮย
ฟังเอาแล้วกัน
วันนี้ยูทูบเบอร์
เนียงมัน
เพลงนี้คงไม่ติด
เยอะวันนี้
ลำโม
ลิขสิทธิ์นะครับ
อันนี้ก็เตรียมไม่เป็นไรหรอก ส่วนมากก็เตรียมไม่เป็นไรหรอก มันเล่นสด
เชิบเชิบ
ครับผมครับสวัสดีครับพี่น้อง คุณแม่ครัวจ๋าครับผม
ใครที่ชอบคอนเทนต์แบบนี้นะครับฝากกดแชร์กดไลค์กด
บานอร่อยเนาะ
Subscribe ด้วยนะครับ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งติดตามด้วยนะครับเพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาด
ผม
ข่าวสารเวลาผมอัพคลิปลงนะครับ
เราตั้งหลักที่15
มีโหลดแนะนำเข้าเลย
เขาคือไปถึง20 บาท
เนียงโนบัตรา กอยเนียงทู โมพระ ส่วนโทรศัพท์ บองโทรเจือบแต่มันเมียนสายวาง เกิดตุยอย่างนา ไม่เคยประกวดคนบาง
วันนี้ดี
โอ้เจ้าจอเลยยาง
นันทวันดี 559 ลงจอ 24 นิ้วนะครับพี่น้อง
ประกวด บางเลย ดัลนาเนียงลำโม
พื้นที่กำลังโอเคเลยครับเหมาะ คือพอดีครับพื้นที่ประมาณนี้ พื้นที่ขนาดนี้พอดีเลยครับ
สงสัยว่าไม่มาเลย ใกล้ปีใหม่
แฟนคลับมานั่งรอฟังเพลง แฟนคลับมีทุกเพศทุกวัยครับมีทั้งผู้หญิงผู้ชาย เด็กน้อยวัยรุ่น ผู้ใหญ่คนแก่มีหมดเลยครับแฟนคลับนันทวัน ก็เป็น FC รุ่นใหญ่นะครับ มานั่งให้กำลังใจ
ส่วนโทรศัพท์ มองโทรเจือบแต่มันเมียนสายว่า
วัดสนวนในครับอยู่ที่อำเภอห้วยลาด
เกิดตุยอย่างนา
อยู่บ้านสนวนใน
ไม่เคยประกวด
อำเภอห้วยลาดจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ
คนบาง มันคงเจ้าจอเลยอย่างประกวด
เป็นวัดที่ขึ้นชื่อ มากๆนะครับ
บางเลย ดัลนาเนียงลำโม จ้า ไม่คิดถึงพี่แต่ขอให้คิดถึงลูก ลูกรอแม่
ซอโค้งสวยนะครับพี่น้อง
แม่กลับมาเนาะ เออจ้าจ้า
สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวคลิป
ขอบคุณครับ
ต่อไป ผมจะ
ไหนแม่ครัวด้วยเนาะ
ลงให้พี่น้องรับชมกันดีนะครับ
ขอเสียงแม่ครัวหน่อย
สำหรับคลิปนี้ กราบสวัสดีครับจุงกะ
ครับผมก็ยังเป็นขวัญใจคนเดิมครับผม